สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิโอเลียนและเกม Skylanders กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ มอนสเตอร์ควรปั้นในเกม Skylanders ที่จะทำให้ชีวิตในการฟาร์มของเพื่อนๆมีแต่ความราบรื่นกัน เพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าในเกม Skylanders นั้นมีมอนสเตอร์ให้เราเลือกใช้มากมายนับไม่ถ้วน และทุกตัวล้วนใช้งานได้หมด แต่ไม่ใช่ทุกตัวที่จะใช้งานได้ดีในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆปั้น สิบ ตัวนี้มาใช้ก่อน บอกเลยว่าต้นเกมสบายแน่นอน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่า สิบ ตัวนั้นมีตัวอะไรบ้าง มอนสเตอร์ตัวที่หนึ่งคือ Flash Wing เป็นมอนสเตอร์ธาตุดินสายสนับสนุนที่ได้มาปุ๊บควรปั้นทันที เพราะเป็นมอนสเตอร์สายสนับสนุนที่มี skill heal อย่างเกล็ดคริสตัลโอบกาย ซึ่งแรงและช่วยเพิ่มค่าความอึดได้ด้วย จึงมีประโยชน์มากในการเล่นทุกๆโหมดเลยนะครับ นอกจากนี้ท่าโจมตีปกติอย่างรวมพลังแสง นอกจากจะแรงแล้วยังสามารถลดอัตราต้านทานเอฟเฟกต์และพลังป้องกันของศัตรูลงได้ด้วย มันทำให้ทีมของเราโจมตีแรงขึ้น และสามารถติดเอฟเฟกต์พวกระเบิด ตัดกำลังหรือแช่แข็งได้ง่ายขึ้นกว่าปกติ Flash Wing จึงเป็นมอนสเตอร์ที่ปั้นแล้วเอามาใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ มอนสเตอร์ตัวที่สองคือ Stealth Elf เป็นมอนสเตอร์ธาตุพืชสายโจมตีที่เราจะได้มาตั้งแต่ต้นเกม เห็นเป็นตัวแจกแบบนี้แต่บอกเลยว่าโหดไม่เบา เพราะทุกครั้งที่ Stealth Elf โจมตีศัตรูติดน็อกหรือร่างแหลก skill ติดตัวอย่างซ่อนมิด จะทำให้ตัว Stealth Elf ไม่เป็นเป้าหมายในการโจมตีจากเอฟเฟกต์ลอบกัด แถมยังเพิ่มค่าพลังโจมตี และอัตรา critical ให้ Stealth Elf จะสามารถใช้ skill ติดตัวนี้ได้รัวๆแทบจะทุก turn เลยนะครับ และที่แจ่มมากๆเลยก็คือ skill อย่างลวดลายเอลฟ์สายพิษมี cooldown แค่สอง turn และท่าร่ายรำมีดสั้นเร้นกายนั้นมี cooldown แค่ turn เดียวเท่านั้น เรียกได้ว่าท่าร่ายรำมีดสั้นเนี่ยใช้ได้ทุก turn เท่าที่ต้องการเลย แถมทั้งสอง skill ยังลดความอึดของศัตรูหนักมากอีกด้วย จึงเป็นหนึ่งในมอนสเตอร์เริ่มเกมที่ควรปั้นมาใช้มากๆ เพราะมันเก่งแบบสุดจัดจริงๆนะครับ มอนสเตอร์ตัวที่สามคือชิลเป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำสายแท้งที่ใช้งานดีกว่าที่คิดไว้มากๆ ด้วยจุดเด่นในเรื่องของพลังป้องกันและความอึดที่สูง จึงทำให้สามารถรับ damage ได้ดี ในส่วนของ skill เกราะวิเศษ ก็สามารถยั่วยุศัตรูได้พร้อมเพิ่มพลังป้องกันให้กับตนเองสอง turn โดย skill นี้มันแจ่มตรงที่ว่า cooldown ของ skill อ่ะมันแค่สอง turn ดังนั้นยั่วยุหมดก็สามารถใช้ skill ซ้ำเพื่อยั่วยุซ้ำได้ทันที แล้วพอศัตรูตีเข้ามาก็จะมีโอกาสติดสถานะแช่แข็งจาก skill ติดตัวเกราะเยือกแข็งอีก จึงเป็นแท้งที่นอกจากจะอึดแล้วยังป่วนศัตรูได้ดีมากๆด้วยนะครับ และทีนี้เพื่อนอาจจะสงสัยว่าสถานะแช่แข็งมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปพูดถึงกันทีหลังนะครับ ตัวชิลนั้นยังมีอีกหนึ่ง skill ก็คือ skill หอกผลึกน้ำแข็ง เป็น skill ที่เบาและอาจจะดูไม่มีประโยชน์ในช่วงแรก แต่จะมีประโยชน์มากขึ้นในตอนปลุกพลังขั้นที่หก เพราะ skill นี้จะได้รับการอัปเกรดโดยการเพิ่มสถานะแช่แข็งขึ้นมาด้วย ซึ่งเจ้าสถานะแช่แข็งเนี้ยจะทำให้มอนสเตอร์ที่ใช้ skill ขณะติดสถานะนี้มี cooldown เพิ่มขึ้นหนึ่ง turn อาจจะดูไม่มีประโยชน์แต่มันป่วนมากๆนะครับ เพราะ cooldown ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง turn เนี่ยสำหรับเกมนี้มันชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะว่าจะชนะหรือแพ้ ดังนั้นเจ้าชิวเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแท้งที่ผมคิดว่าดีและน่าปั้นมาใช้มากๆเลยนะครับ มอนสเตอร์ตัวที่ สี่ คือ Air Strike เป็นมอนสเตอร์ธาตุลมสายโจมตี ที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวได้แรงและลดความอึดได้สุดจัดมากๆ โดยสกิลเยี่ยมมากสหาย นอกจากจะลดความอึดได้ถึง สาม หน่วยแล้ว ยังมีโอกาสทำให้ศัตรูติด debuff ตัดกำลัง และลดพลังป้องกันด้วย เป็นสกิลที่ใช้ลดความอึดเพื่อต่อด้วยสกิลทำให้น็อกได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนสกิลเล็งจุดอ่อน ซึ่งเป็นอีกสกิลหนึ่งของ Air Strike นั้นมันไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แค่ทำให้ศัตรูมีโอกาสน็อกใช้ combo กับสกิลแรกเยี่ยมมากสหายเท่านั้นเอง แต่ความโหดมันอยู่ตรงที่ค่าความอึดที่ลดได้เนี่ยมันสูงถึง สี่ หน่วย มันทำให้เราสามารถน็อกศัตรูได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้สกิลติดตัวอย่างการตัดสินของสหาย ยังสามารถลบ buff ของศัตรูที่โดนโจมตี แล้วสุ่มมอบ buff ให้ Air Strike ได้อีกด้วย นอกจากจะแรงแล้วยังป่วนจัดแบบนี้จึงเป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่ผมอยากแนะนำให้ปั้นนะครับ บอกเลยว่าโหดและแรงมากๆนะที่ผมใช้อยู่ มอนสเตอร์ตัวที่ ห้า คือ Buckshot เป็นมอนสเตอร์ระดับตำนานธาตุเวทสายโจมตีที่โหดพอตัว เพราะมีสกิลโจมตีหมู่ถึง สอง สกิลคือ ยิงระยะไกล และประตูมิติฝูงแกะทำให้เราสามารถกำจัดกลุ่มมอนสเตอร์ลงได้อย่างรวดเร็ว แต่ทีเด็ดของ Buckshot จริงๆแล้วอยู่ที่สกิลที่ สอง คือมิติเวลาผกผันต่างหาก เพราะสกิลนี้จะใช้ mana ทั้งหมดที่มีโจมตีศัตรู ยิ่ง mana ที่ใช้เกินจากค่าร่ายของสกิลนี้มากเท่าไหร่ damage ที่ได้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นด้วย เหมาะจะใช้เวลาเจอบอส หรือเวลาใช้สกิลต่างๆ แล้ว mana เหลือเศษ หนึ่ง หรือ สอง เป็นอย่างมาก Buckshot จึงเป็นมอนสเตอร์ที่เล่นง่ายและแนะนำให้ reroll หามาใช้ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะสามารถนำไปใช้ยาวๆได้จนช่วงปลายเกมเลยทีเดียว มอนสเตอร์ตัวที่ หก คือ Chop Chop เป็นมอนสเตอร์ระดับตำนานธาตุผีดิบสายแท้งที่มีพลังโจมตีและพลังป้องกันที่สูงมาก จึงเป็นตัวแท้งที่เราสามารถพึ่งพา damage ได้ดี โดยสกิลเด็ดของ Chop Chop คือสกิลติดตัวที่มีชื่อว่าโล่ปักหนาม โดยถ้า Chop Chop ตาย ตัว Chop Chop จะได้รับเอฟเฟกต์อมตะและยั่วยุเป็นเวลา สอง turn ก่อนที่จะตายลงจริงๆ ซึ่งสกิลนี้มันช่วยเปิดโอกาสให้มอนสเตอร์ในทีมของเรา มีโอกาสรอดจากการโจมตี และสามารถใช้สกิลถล่มคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้น เป็นมอนสเตอร์สายแท้งที่ดีและเล่นง่ายมากๆ ถ้าใครเปิดได้จากตู้การันตีในตอนนี้ ผมแนะนำให้เอามาใช้เลยนะครับ บอกเลยว่ามันดีจริงๆนะ มอนสเตอร์ตัวที่ เจ็ด คือ Wi-Fi เป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟสายแท้งที่เราจะได้มาตั้งแต่ต้นเกม เพราะเกมแจกมาให้เราใช้นะครับ ซึ่งในช่วงเริ่มเกมนั้น Wi-Fi จะยังไม่เก่งเท่าไหร่ เพราะมีดีแค่ความอึด แต่เมื่ออัพสกิลและปลุกพลังมาจนถึงระดับหนึ่ง Wi-Fi จะเริ่มเก่งขึ้นจากการที่สกิลวงแหวนเวทนั้นจะเปลี่ยนจากสกิลโจมตีเดี่ยวเป็นสกิลโจมตีหมู่ทำให้สามารถลดความอึดของศัตรูเป็นหมู่คณะได้ แถมสกิลติดตัวยังสามารถสะท้อนการโจมตี และทำให้ศัตรูติดสถานะตัดกำลังได้อีก จึงเป็นตัวแท้งอีกตัวที่น่าปั้นมาไว้ใช้งานนะครับ ช่วงแรกอาจจะดูไม่ค่อยเก่งมาก แต่ระยะยาวนี่โหดแน่นอนเลยนะ มอนสเตอร์ตัวที่ แปด คือ Freeze Blade เป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำสายโจมตีที่ทั้งสกิลกรงจักรเหมัน และเสาน้ำแข็งเป็นสกิลโจมตีหมู่ที่มีความรุนแรงมากๆ โดยเฉพาะเสาน้ำแข็งนั้นจะสามารถมอบสถานะแช่แข็งให้กับศัตรูได้ด้วย เป็นมอนสเตอร์ที่ป่วนมากตัวหนึ่งเลยเวลาสู้กันใน arena ถ้ายังไม่มีมอนสเตอร์โจมตีหมู่แจ่มๆใช้ในทีม ปั้นตัวนี้มาใช้ก็ดีนะครับ โดยส่วนตัวผมมีแล้วแต่ยังไม่ได้ปั้น แต่เจอ arena แล้วรู้สึกถูกใจและกำลังจะปั้นมันขึ้นมานะครับ มอนสเตอร์ตัวที่ เก้า คือวอลลอปเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินสายโจมตีที่โจมตีแรงมากๆ สามารถใช้เป็นตัวแบกทีมได้ดีไม่แพ้สเตลเอลเลย ความเด็ดของวอลลอปอยู่ที่สกิลปรี๊ดทะลุจุดเดือดที่สามารถทำให้ศัตรูเป็นใบ้ได้ โดยความโหดของการใบ้ก็คือ มันจะทำการยกเลิกสกิลที่ชาร์จอยู่ หรือชาร์จเสร็จแล้วทันที พร้อมทั้งเพิ่ม cooldown ให้สกิลนั้นหนึ่ง turn ถ้าอีกฝ่ายมีค่าต้านทานเอฟเฟกต์ไม่เยอะพอนี่บอกเลยว่าไม่มีวันได้ใช้สกิลชาร์จแน่นอน เพราะถ้าชาร์จเมื่อไหร่เราก็สามารถใช้สกิลปรี๊ดทะลุจุดเดือดทุบให้มันเลิกชาร์จได้ทันทีนั่นเอง มอนสเตอร์ตัวที่ สิบ คือ อีนิกเตอร์เป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟสายโจมตีที่ผู้เล่นนิยมใช้ในฐานะตัวลดค่าความอึดที่แรงและดีมากๆ เพราะสกิลการปะทะเดือดระอุ มีความแรงที่สูง น็อกศัตรูได้ และสามารถลดค่าความอึดได้ถึง สี่ หน่วย แถม cooldown ก็ไวมากแค่ สอง turn เท่านั้นเอง จึงเป็นมอนสเตอร์ที่มักปั้นเอาไว้ใช้น็อกศัตรูเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้พวกมันได้โจมตี โดยเฉพาะในโหมดบอสคาออสนี่ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ และนี่ก็คือ สิบ มอนสเตอร์ควรปั้นในเกม Skylanders Ring of Heroes นะครับ จริงๆ แล้วมอนสเตอร์ทุกตัวในเกมนี้มันน่าปั้นน่าใช้หมดเลย และยังไงก็ตามในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราก็จะต้องปั้นทุกตัวมาสลับใช้อยู่ดี แต่การปั้นมอนสเตอร์ สิบ ตัวนี้มาใช้ก่อน จะทำให้ชีวิตของเราในช่วงต้นเกมเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆ สามารถตัดสินใจปั้นมอนสเตอร์มาใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กด sub กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ช่อง YouTube ของ Mustplay ด้วยนะครับ ติดตามคลิปไกด์ใหม่ๆ ที่จะลงได้จากช่องนี้เลย และถ้าใครชอบอ่านตัวอักษรสามารถไปอ่านบทความได้ในเว็บ Mustplay เลยนะครับ ผมเขียนบทความเป็นไกด์ไว้เหมือนกันสำหรับเกมนี้นะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay นะครับ ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆได้จากที่นี่เลยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ